สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีจัดพิธีบวงสรวงเครื่องสูงและเครื่องประกอบเกียรติยศประกอบศพสำหรับใช้ในพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ที่กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานวัดโพเก้าต้น ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระครูอาทรโพธิคุณรองเจ้าอาวาสวัดโพเก้าต้น เจ้าคณะตำบลโคกตูมเขตหนึ่ง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีบวงสรวงเครื่องสูงและเครื่องประกอบเกียรติยศประกอบศพสำหรับใช้ในพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน และไหว้ครูบวงสรวงเจ้าพ่อประกอบด้วย เจ้าพ่อเครื่องสูง เจ้าพ่อสุภรัตน์ เจ้าพ่อโรงโกศ พระโถรน เจ้าพ่อราชูปโภค และพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน โดยมีนางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ได้รับมอบหมายภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานตามพระบรมราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีหน้าที่ปฏิบัติงานตามหมายรับสั่งจากสำนักพระราชวัง ในการปฏิบัติพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พระราชทานเพลิงศพ พระราชทานเดินฝังศพ พระราชทานเครื่องเกียรติยศประกอบศพ และสนับสนุนงานของสำนักพระราชวัง รวมถึงประสานขอพระราชทานเพลิง โดยจัดเก็บรักษาเครื่องเกียรติยศประกอบศพ อยู่ที่อาคารกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน วัดโพเก้าต้น ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้การขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ เพลิงพระราชทาน ดินพระราชทาน และเครื่องเกียรติยศประกอบศพ ติดต่อขอพระราชทานได้ที่งานประสานขอพระราชทานเพลิง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี เปิดทำการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง ห้า สอง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า แปด หรือที่ ศูนย์ แปด ห้า หก หก ห้า สอง ห้า สอง สี่ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เก้า หก หก เก้า เจ็ด เก้า ทั้งนี้ทายาทหรือผู้ขอแต่ขออภัยค่ะ ทั้งนี้ทายาทหรือผู้ขอต้องแต่งกายชุดสุภาพมาติดต่อ